ท่องเที่ยวไปทั่ว แล้วก็เก็บนิทานใส่ย่ามไว้ เขาเข้าไปในหมู่บ้าน เขาก็เก็บนิทานไว้ ฟึบ เขาขึ้นไปบนดอยสูง เขาก็เก็บนิทานไว้ เข้าไปในป่า เขาก็เก็บนิทานไว้ ตอนกลางคืนที่มืดมิด เขาก็ไปหยิบนิทานจากในความมืดแล้วก็ใส่ย่ามไว้ เขาเก็บนิทานจากทุกที่ ทะเล แม่น้ำ นิทานเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ เช่น ลิง เสือ นก หมู จิ๊ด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  แล้วก็ช้าง แม้กระทั่ง นิทาน จากปีศาจ และเพราะว่าเขาเก็บนิทานไว้เยอะมาก นั่นก็เลยทำให้ย่ามของเขาโตขึ้นเรื่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ โต ขึ้นเรื่อยๆ โต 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 เขาเก็บนิทานไว้เยอะมาก แต่ไม่ยอมเล่าออกมา ทำให้ตัวละครในย่าม อึดอัด วุ่นวาย อยากจะออกมาอาละวาด และ ตัวการร้ายที่สุด ที่อยากจะออกมาอาละวาดแสดงฤทธิเดช คือปีศาจ คือปีศาจที่มีชื่อที่ชั่วร้ายมาก มันมีชื่อว่า บุญปัน ฉายาของมันน่ากลัวกว่านั้นอีก มันคือเจ้าบุญปันฉายา คีเปอร์ พูดถูกว่าก็ไม่รู้ ให้คนสอนมา นั่นคือในบางครั้งที่เขานอนหลับอยู่เจ้าปีศาจก็ออกมา ปีศาจตนนี้ อยากจะแก้แค้นชายคนนั้นมาก เขาเลยวางแผน ที่จะจัดการชายคนนั้น ชายคนนั้นตื่นขึ้นมา แต่ เพื่อน ของเขารู้
อะไรกัน อะไรกันเนี่ยเจ้าหมาขู่ทำไมเนี่ย อืมจะฮือแห่ทำไมกันไปไปไปกันได้แล้ว มา
ชายคนนั้นออกเดินทางไปกับเพื่อนสนิท
อ๋อ ตรงนี้มีน้ำนี่นะอืม น่าพักผ่อนจัง เออเหนื่อยแล้วนั่งพักตรงนี้ดีกว่า อืม
เขาหยุดพักที่ริมน้ำและผล็อยหลับไป
อ้าว นอนดีกว่า
ทันใดนั้นเอง เฮ้ยเจ้าชายคนนี้ มีนิทานแต่ไม่ยอมเล่าโดยเฉพาะนิทานของข้า บุญปันผู้ชั่วร้าย อย่างนี้ข้าจะสาบสักหน่อยแล้วจัดการมันซะ โอม ทะลุทะลูทะลัดทัดแถ ทัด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  เฮ้ย ใครดื่มน้ำนี่เข้าไป จะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกเลย ชายคนนั้นตื่นขึ้นมา
เฮ้ยอืม เฮ้ย เออ หิวน้ำจัง ดื่มน้ำดีกว่า เอ้าเอ้า อะไรกันเจ้าหมา อะไรกันอะไรกันเอ้ย เอ้า อะไรกันเนี่ยเอ้า โอ้ยโอ้ยจะแล่นไปไหนโอ้โอ้
เอาเจ้านี่มาฝากหน่อยนะอ่ะ ไปเลยพี่กู้อยู่กับชงวนนี่แหละ
ได้เลยเดี๋ยวชงวนจะดูแลให้เอง
ไปก่อนนะปิกู้ลาก่อนแล้วชงวนเฮ้ย
เจอกันขอลอย ฮึ ฮึเอ้า หายไปไหนแล้ววะอืม ขอลอยขอลอย
มีอะไรเหรอชงน
ขอลอยเจ้าปิกู้อ่ะมันหายไปแล้ว
หายไปเหรอ ฮะ
อือ
เอ้า
สงสัยมันจะคิดว่าขอลอยเป็นแม่ขอลอยต้องเลี้ยงมันไว้ละชงนไปก่อนนะไปละเอ้ย
ชงนชงน อาจารย์ จ๋าจ๋า เออเจ้าปิโก้ ฉันไม่ใช่แม่ของเจ้านะเนี่ย เออ อ่ารู้แล้ว ต้องเอาไปปล่อยที่เกาะแสนไกลเลยดี เจ้าปิโก้ไปไปกัน อ้าวนั่นไงเกาะโห เกาะล้างห่างไกลผู้คน เจ้าปิโก้เจ้าอยู่นี่ไงนะนี่แหละคือที่อยู่ของเจ้า อ่ะ เออ เออ ปิโก้